ทำให้เราเห็นนี่ ทำให้อภินิหารให้ดูหน่อย หมอปลาสัมผัสได้ มีลมกันโชกแรงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ให้เราสัมผัสได้ ใครก็พูดได้ที่อีกที่ก็พูดได้ เพราะว่าเพราะว่าเราไม่เห็น <laughs> ไม่มีไม่ใช่เทวดามาจากไหนก็เดินดินเหมือนเรานี่แหละ
ผมยังไม่ได้อะไรเลยแค่กระซิบข้างหูพี่ติ นะ ก็มีบางคน ก็อ้างว่าเอ้ยหมอปลามึงก็ไม่แตกต่างกับหมอดูร่างทรงถ้ามึงเก่งจริงมึงต้องเสกลมเสกฝน ผมว่าผมเก่งว่ะ แค่ผมกระซิบข้างหูพี่ติ มีคนเดือดร้อนน่ะคุณว่าเก่งไหมอ่ะ
กระซิบอะไรพอจะบอกเขาได้ไหม
อันนี้ผมมันเป็นความลับระหว่างผมกับพี่ติ เข้าใจไหมฮะผมแค่ยังไม่ได้พูดแล้วหรือ ผมยังไม่ได้กระซิบอาจจะหอมหูพี่ติหอมแก้มพี่ติก็ได้เพราะคิดถึงกันไม่เจอกันหลายเดือนเข้าใจไหมแค่เอาผักใกล้ๆหูว่าศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะ ถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์ คุณจะร้อนรนทำไมอ่ะแค่ผมเอาปากใกล้ๆหูกับปั๊บ แล้วผมศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณบอกผมไม่ศักดิ์สิทธิ์ผมเถียงตาย พวกคุณ ร้อนรนกันอ่ะ ขนาดยังไม่ได้พูดนะคุณร้อนรนเพื่ออะไร
สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟซีฝั่งลาวฝั่งไทยและเอฟซีทั่วโลก
ผมในทีวีอ่ะ ถ้าหมอปลาไปตรงไหนในน้ำตาไหล
วันนี้
ขาวแสดงว่า
นางจะพามา
กำลังสัมผัสกับดวงวิญญาณของ
พูดคุยกันนะคะว่าทำไมลุงพลถึงรักหมอปลาแล้วทำไมนางถึงให้ใจหมอปลามาตลอด
คนที่เสียชีวิต
ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีข่าวดราม่ากันมากมาย แต่นะคะก็ให้กาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ไปค่ะเรื่องดราม่าเนาะ แต่นะคะเรามาคุยกันเรื่องคดีนะคะที่หมอปลาได้ใจนางมาถูกทางเพราะอะไรนะคะหมอปลามานะคะที่บ้านกกอกเนี่ยแกมาเดินสัมผัสแล้วก็มากับพี่ตีมากับมีท่านผู้หลักผู้ใหญ่นั่นแหละขอร้องให้หมอปลามานะคะพอหมอปลามาแล้วนะคะหมอปลาก็มาเดินดูรอบๆบ้านนั่นแหละนะคะบ้านคนโน้นบ้านคนนี้บ้านสี่หลังเลยแหละไปหมดหมอปลาก็มาอ่ะ กระซิบข้างหูพี่ตินะคะเอาแถวบ้านน้าเสริมนี่แหละค่ะนะคะก็เลยทำให้มีเรื่องมีราวที่น้าเสริมก็เลยออกมาพูดเหมือนที่ว่าเออถ้าเก่งจริงก็เสกฟ้าเสกฝนมาสิก็เหมือนร่างทรงทั่วไปนั่นแหละเลยทำให้หมอปลานะคะก็ออกมาพูดคลิปเนี้ยเป็นเรื่องทำให้นางได้รู้จักหมอปลาว่าเออหมอปลามาถูกทางนะหมอปลามาพูดเพราะว่าฟังในคลิปนี้เลยนะคะหมอปลาพูดว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ยอ่ะมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือแกพูดได้ถูกทางแต่นะคะการที่พูดแล้วนักข่าวก็พูดถูกทางนะนักข่าวในช่อง เนี้ยก็พูดขึ้นว่า เอการอุบัติเหตุเนี่ยใช่ น้องโดนไฟช็อตหรือเปล่า หมอปลาก็เลยพูดออกไปว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะใช่นะถ้าใช่อ่ามันก็น่าจะเสียชีวิตตั้งแต่วันแรกแล้วแต่ทำไมเจ้าหน้าที่บอกว่าน้องเสียชีวิตเอาเพิ่งได้ไม่กี่ชั่วโมงนี่เองนะคะหมอปลาพูดไปเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะการที่เจ้าหน้าที่พูดว่านะเพราะอะไรคือเขาพิสูจน์มาจากตัวหนอนนะคะตัวหนอนแต่ว่ามันพลาดได้นะคะเพราะว่าเขาเอาศพน้องไปล้างก่อนเห็นไหมคะที่บอกเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่มีดีเอ็นเอแล้วเขาก็ไปซ่อนไว้ที่ไหนที่แมลงวันมันไม่สามารถจับได้ตอมได้นะคะมันเลยทำให้คุณหมออาจพิสูจน์นะคะออกมาคาดเคลื่อนหรือเจ้าหน้าที่พูดคาดเคลื่อนเองก็ไม่รู้เพราะว่าพอเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลที่สองออกมาพูดเนี่ยบอกว่าร่างกายน้องนะคะอวัยวะเครื่องในทุกอย่างเน่าหมดแล้วไม่สามารถพิสูจน์ได้นะคะไม่สามารถพิสูจน์ได้ซึ่งนะคะแล้วเจ้าหน้าที่ก็มาพูดใหม่นะคะตำรวจก็มาพูดใหม่แล้วว่าน้องเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ข้างล่างแล้วไม่ได้เดินขึ้นไปเสียชีวิตเองเนี่ยมันเลยทำให้นะคะประเด็นนี้พุ่งกลับมาว่าน้องเสียชีวิตตั้งแต่วันแรกตั้งแต่อยู่ข้างล่างนะคะคือมันเป็นไปได้คือว่าอ่ะมันประกอบกันว่าไฟดับไฟดับแล้วอาการเสียชีวิตของน้องเนี่ยคือชาวบ้านก็ได้ได้พูดว่าฝ่าเท้าน้องทำไมมีรอยไหม้มีรอยพองแล้วบางคนก็บอกว่าน้องเดินไปเหยียบถ่านเหยียบไฟอะไรหรือเปล่าช่วงนั้นมีการเผาถ่านเผาไฟเพราะเขาใกล้หน้าที่เขาจะทำไร่ทำสวนแต่จริงๆอ่ะสรุปคือเจ้าหน้าที่ก็ออกมาพูดแล้วว่าน้องไม่ได้เดินนะคะไม่ได้เดินไปเองแล้วก็ไม่ได้เดินแล้วก็สรุปแล้วการเสียชีวิตของน้องนะคะตั้งแต่อยู่ข้างล่างแล้วด้วยค่ะนะคะไม่ได้ไปเสียบนเขาอะไรแล้วเป็นเพียงคนเอาขึ้นไปจัดฉากเนี่ยมันเลยทำให้รู้ว่าน้องเสียชีวิตตั้งแต่ข้างล่างแล้วตั้งแต่วันแรกแล้วแต่เขาซ่อนศพเขาจัดฉากเพียงเท่านั้นเลยทำให้นางยังพุ่งประเด็นไปที่นะคะไฟฟ้าดับแล้วก็ลักษณะการเสียชีวิตของน้องคือเกร็งนะคะเกร็งมือหงิกตาปาตานี่ก็ลืนนะคะปากก็อ้าคือทุกอย่างอวัยวะของน้องหรือว่าลักษณะรูปร่างน้องเนี่ยนะคะคือเสียชีวิตเพราะไฟช็อตแล้วก็มีอ่า เอฟ ซี ที่คอมเมนต์กันต่างๆนานามาว่าถ้าน้องไฟช็อตเสียตั้งแต่วันแรกแล้วทำไมในกระเพาะน้องไม่มีอาหารนางจะบอกว่านะคะคือนะคะน้องทานอาหารตั้งแต่ก่อนแล้วนะคะตั้งแต่เช้ามืดนะคะตั้งแต่แม่ยังไม่ขึ้นไปสวนยางนะคะน้องทานอาหารน่ะฟังแม่สาวิตรีพูดสิเวลานะคะคือภายในสองชั่วโมงอ่ะคือหนึ่งชั่วโมงมันก็ย่อยหมดแล้วค่ะแต่นี่นะคะกว่าน้องจะมาตั้งแต่นะคะแม่สาขึ้นไปเนี่ยตั้งแต่เช้าทานอาหารเนี่ยกว่าจะไปเดินซื้ออาหารอีกนะคะเดินไปซื้อน้ำส้มมาแต่ยังไม่ได้ทานเนี่ยมันนะคะคือสองโมงครึ่งนะคะที่เขาเห็นน้องเดินไปซื้ออาหารมิฉะนั้นมันย่อยหมดไปแล้วค่ะเพราะว่าทานข้าวกับไข่เจียวแม่บอกว่าทานแค่สองคำนะคะสองคำนี้มันย่อยหมดแล้วอันนี้แล้วมีบางคนบอกว่าแล้วทำไมอ่า น้องไม่ตัวเขียวแต่อันนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้พูดออกมาชัดเจนนะคะว่าน้องเขียวหรือไม่เขียวแต่นะคะ มีคนที่เห็นเหตุการณ์ไฟช็อตเนี่ยเสียชีวิตเนี่ยค่ะบางคนตัวเหลืองซีดนะคะตัวเหลืองซีดเฉยๆนะคะแล้วแต่มีอาการเกร็งชักกระตุกแล้วก็มีไฟไหม้มีแผลนะคะที่มือนะคะแล้วก็มีคอมเมนต์หลายๆคนว่ายายเขาก็เสียชีวิตเพราะไฟช็อตนะคะก็ตัวไม่เขียวนะคะอันนี้มันก็อยู่ที่ถ้าหลายวันนะคะมันจะตกเลือดเลือดแข็งตัวอันนี้นะคะแถวที่นะคะข้อเท้าแถวที่ข้อเท้าเนี่ยมันจะเขียวค่ะมันจะเขียวแล้วก็เลือดแข็งตัวนะคะพวกไฟช็อตเนี่ยแล้วก็มันจะเน่าเสียไวนะคะก็เน่าเสียนะคะอวัยวะข้างในก็จะเน่าเสียไวนี่ค่ะมันจะถูกต้องเลยค่ะเอามาวิเคราะห์ว่าอ่ะหมอปลานะคะก็ทำไมน้าเสริมกับหมอปลาออกมาอย่างนี้นางก็ไม่รู้ว่าอาจจะไม่ใช่น้าเสริมก็ได้หรือนะคะบางคนบอกน้าเสริมปกป้องใครอยู่หรือเปล่าอันนี้ก็แล้วแต่นะคะเพราะนางไม่รู้นะคะอันนี้นางไม่ขอวิจารณ์ว่าเป็นน้าเสริมหรือเปล่าเป็นบ้านน้าเสริมเองหรือเปล่านางไม่ได้วิจารณ์นางมาแค่นะคะเพราะบางคนมาเขียนว่าเอ้ยน้าเสริมปกป้องใครอยู่น้าเสริมช่วยใครอยู่ญาติตัวเองหรือเปล่าเอ้ยบ้านน้าเสริมหรือเปล่าอันนี้นางไม่ได้ confirm นางไม่รู้เรื่องจริงๆนางขอแค่มาวิเคราะห์ว่าลักษณะของน้องนะคะขนาดนักข่าวก็ยังถามเลยว่าไฟช็อตหรือเปล่าเนี่ยเขาก็ต้องมีกระหงิกกระหงิกอยู่เขาถึงถามอย่างนี้นะคะสำหรับนางนางยังคิดว่าประเด็นนี้ปมนี้นะคะยังไฟช็อตนะคะลักษณะนี้คือไฟช็อตนางยังมั่นใจว่ามันไม่ใช่ใครทำหรอกมันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่มีใครตั้งใจและก็อ่ะนะคะไม่มีใครอยากทำร้ายน้องฆ่าน้องแต่น้องไปเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุหรือไฟช็อตเองนะคะลักษณะนี้อาการนี้ก็ให้วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งและอยากให้มีความเป็นธรรมกับทุกๆคนไม่ต้องไปจับแพะไม่ต้องไปใส่ร้ายใครถ้าจับผู้ร้ายจริงๆนะคะถ้าจะเอาจริงๆก็เอาให้ถูกแต่ถ้าไม่เอาก็ให้ถือว่าเออมันไม่มันไม่ได้มีใครจงใจที่จะทำอยู่แล้วมันเป็นอุบัติเหตุก็อย่าให้มันมีแพะเลยนะคะเนาะก็สำหรับคลิปนี้นะคะหมอปลาได้ใจยังไงก็นี่แหละเพราะคลิปนี้นี่แหละที่หมอปลาไปสัมผัสเนี่ยมันมีคลิปอีกนะที่หมอปลาบอกว่าไปสัมผัสแล้วว่าไม่เจอที่บ้านลุงแล้วก็สัมผัสกับตัวลุงแล้วว่าลุงไม่ใช่ผู้ร้ายแน่นอนผู้ชายคนนี้ไม่ใช่ผู้ร้าย แต่นะคะจะอยู่ที่ใครหมอปลาไม่กล้าพูดออกมานะคะไม่กล้าพูดออกมาแล้วก็สัมผัสได้ที่ไหนหมอปลาก็ไม่กล้าบอกหมอปลาก็แค่ไปกระซิบข้างหูเพียงเท่านั้นแต่อีกคนนึงร้อนตัวทำไมอันนี้นะคะแต่คลิปเนี้ยคือทำไมนางชอบหมอปลาหมอนางบอกว่าหมอปลาไปสัมผัสได้ว่าเออมันเป็นอุบัติเหตุหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยไม่มีคนทำน้องแต่มันอาจจะเป็นอุบัติเหตุนะที่หมอปลาพูดเนี่ยคือได้ใจนางแล้วก็เรื่องไฟช็อตหมอปลาไม่ได้เถียงว่า เอ๊ะช็อตไม่ช็อตแต่หมอปลาว่าเอ๊ะเวลามันทำไมไม่พูดว่าเสียชีวิตตั้งแต่วันแรกอันเนี้ยถ้าบอกว่าเสียชีวิตตั้งแต่วันแรกหมอปลาบอกไฟช็อตเหมือนกันฟังลักษณะพูดสินี่ก็เลยแกก็เลยต้องอาตัดประเด็นไฟช็อตออกเพราะว่าเขาบอกว่าไม่ได้เสียชีวิตตั้งแต่วันแรกแต่เอาเข้าจริงๆนะคะมันมาพิสูจน์กันแล้วเนี่ยว่าน้องเสียชีวิตตั้งแต่อยู่ข้างล่างแล้วนะคะน้องไม่ได้ไปอยู่ข้างบนแล้วก็ไม่ได้เดินไปเองเนี่ยอันนี้มันจึงย้อนกลับมาว่าน้องเสียชีวิตไฟดับแล้วลักษณะอาการคือเด็กโดนไฟช็อตสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฟังหมอปลาพูดนะคะเนาะกันไปแล้วก็ยังรักหมอปลาอยู่นะคะเนาะแต่เรื่องดราม่าก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะ
ข่าวแสดงว่า กำลังสัมผัสกับดวงวิญญาณของคนที่เสียชีวิต
บอกยังไงหมอปลาบอกยังไง
ได้หนึ่งจุด
ก็ไม่แปลกนะ หมอปลาก็เหมือนหมอดูทั่วไปนั่นแหละ ผมพูดอย่างนี้เลย
ครับ
<laughs>
ลองขยายให้ผม
ก็เหมือนหมอดูทั่วไป หมอดูที่ไหนมาก็สัมผัสดวงวิญญาณอย่างนั้นสัมผัสอย่างนี้ฝันอย่างนั้นฝันอย่างนี้นิมิตอย่างนั้นนิมิตอย่างนี้ ไม่เห็นมีใครทำอะไรได้ ใช่ไหม ทำให้เราเห็นดิ ทำให้อภินิหารให้ดูหน่อย หมอปลาสัมผัสได้ มีลมกันโชกแรงอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ ให้เราสัมผัสได้ ใครก็พูดได้ พี่พี่ก็พูดได้
เพราะว่า
เพราะว่าเราไม่เห็น <laughs> ไม่ไม่ไม่ใช่เทวดามาจากไหนก็เดินดินเหมือนเรานี่แหละ
ต่อเรามานะก็พอ สัมผัสอะไรได้แต่บางอย่างก็บอกแล้วผมไม่ได้ชี้แนะเจ้าหน้าที่กับผมก็แค่ เรื่องเกี่ยวกับวิญญาณเราไม่เกี่ยวกับหลักฐานใช่ไหมเราถึงไม่สามารถที่จะชี้แนะหรือชี้ช่องทางอะไรให้ได้เพราะมันคนละโซนกันเพราะอย่างเราไม่ได้ไปกดดันเจ้าหน้าที่ทำงานอยู่แล้ว เพียงแต่เราพูดว่ามัน
ที่เท่าที่สัมผัสได้ครับ น้องชมพู่ถูกฆ่าเพื่อนำไปทำ อ่าของคุณไสยบางอย่างหรือเปล่า
อันนี้ผมไม่ผมคิดว่าไม่ใช่ ผมคิดว่าถ้าตั้งมุมมองผมนะ ผมคิดว่าคงจะพลาดอะไรอะไรสักอย่างแต่ไอ้เรื่องคุณไสยมนต์ดำเนี่ย ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ และที่ผมเคยย้ำแล้วว่า ไม่มีไอ้หมอไสยศาสตร์ตัวไหนต้องเรียกไอ้พวกเนี้ยเพราะพวกนี้มันเป็นสายดำสายหลอกลวงคนอ่ะสามารถเอาดวงวิญญาณใคร แม้กระทั่งดวงวิญญาณน้องชมพู่ หรือวิญญาณผีแต่หงแต่หา ไปทำได้สิ่งที่มันทำก็คือกุศโลบายในการหลอกเอาเงินคนที่มีความทุกข์ครับ
ก็คือว่า ยืนยันว่าการเสียชีวิตของน้องชมพู่น่าจะเป็นจากการพลาด
เราอาจจะเกิดจากพลาดหรืออุบัติเหตุบางอย่างนะนี่คือมุมมองผมนะอันนี้ไม่ได้คิดตามผมนะแค่มุมมองผมทีนี้มัน ถึงขั้น เสียชีวิตไง ก็ต้องมีการ ปกปิด นะนี่คือมุมมองผมนะ
เป็นการทำร้ายร่างกายหรือการถูกไฟช็อตครับ
ไอ้ไฟช็อตมันไม่ใช่อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าไฟช็อตเอาง่ายๆเลย ศพน้อง เจอวันที่สิบสี่จริงไหมแต่น้องหายได้สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ถ้าน้องตายคือไฟช็อตมันต้องตามวันที่สิบเอ็ด สี่คืนเนี่ย ศพต้องเน่าฮะ เพราะว่าตอนที่ไปเจอศพอะซึ่งหมอก็บอกว่า ตายของน้องระหว่างแปดถึงสิบเอ็ดชั่วโมงอะก็น้องเพิ่งตายอะเพิ่งตายถ้าเราตามหลักก็น่าจะเป็น เอ่อเช้ามืดวันนั้นอะ ในความคิดต้องเป็นตอนตายตอนเช้ามืดอะเพราะไอ้เจอประมาณทุ่มหรือสองทุ่มอะเพราะต้องก็ต้องตายเวลานั้นอะ
แล้วตอนตอนที่หมอปลาไปครับอะไรมาดลใจเราทำให้เราต้องเดินวนเวียนอยู่แถวบ้านหลังนั้นนะ
คือผมพยายามนะว่า เพราะมันเป็นบ้านน้อง เราก็คิดว่าเราอาจจะสัมผัสกับวิญญาณน้องได้มั่งใช่ไหมเราพยายามเดินตั้งแต่บ้านลุงพลบ้านพ่อตาแม่ยายลุงพลแล้วก็เบิร์นข้างบ้านน้องรอบบ้านน้องเราพยายามพยายามเพื่อจะสัมผัส กับจิตน้องวิญญาณน้องได้ จากที่เห็นนะครับ
ก็คือไปแล้วมันสัมผัสได้ยากหรือว่ายังไง
มันสัมผัสได้ยากไหม อันนี้ขนาดผมยังไม่ได้พูดอะไร แค่กระซิบกับพี่ติ มีคนขนลุกแล้วอ่ะ ก็คิดดูดิ แล้วมีคนว่าอะไรเดี๋ยวนักข่าวก็ถามแล้วกัน
อ่าพอเราไปพูดแบบนั้นไปอ่ะชาวบ้านเขาเอาแล้วเขาไม่เชื่อแน่นอนเขาบอกว่าหมอปลาเก่งจริงหรือเปล่าศักดิ์สิทธิ์จริงต้องเสกฝนได้อะไรพวกนี้
ก็นี่ไง ผมยังไม่ได้อะไรเลยแค่กระซิบข้างหูพี่ติ นะ ก็มีบางคน ก็อ้างว่าเอ้ยหมอปลามึงก็ไม่แตกต่างกับหมอดูร่างทรงถ้ามึงเก่งจริงมึงต้องเสกลมเสกฝน ผมว่าผมเก่งว่ะ แค่ผมกระซิบข้างหูพี่ติ มีคนเดือดร้อนน่ะ คุณว่าเก่งไหมอ่ะ
กระซิบอะไรพอจะบอกเขาได้ไหม
อันนี้ผมมันเป็นความลับระหว่างผมกับพี่ติ
อ๋อ
เข้าใจไหมฮะผมแค่ยังไม่ได้พูดเลยหรือ ผมยังไม่ได้กระซิบอาจจะหอมหูพี่ติหอมแก้มพี่ติก็ได้เพราะคิดถึงกันไม่เจอกันหลายเดือนเข้าใจไหมแค่เอาปากใกล้ๆหูว่าศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่านะ ถ้าไม่ศักดิ์สิทธิ์ คุณจะร้อนรนทำไมอ่ะแค่ผมเอาปากใกล้ๆหูกับปั๊บ แล้วผมศักดิ์สิทธิ์นะครับคุณบอกว่าผมไม่ศักดิ์สิทธิ์ผมเสี่ยงตาย พวกคุณ ร้อนรนกันอ่ะ ขนาดยังไม่ได้พูดนะคุณร้อนรนเพื่ออะไร
แสดงว่าออกไปมันจะบอกว่าแค่เรากระซิบ จะไปชี้ช่องอะไรให้เขาไหมที่เท่าที่เราไปรู้มา
ไม่ชี้ช่องอ่ะผมว่าเจ้าหน้าที่เก่งเก่ง ตำรวจไทยเก่งแต่คือพลาดพลาดทีแรกอ่ะ
อ๋อ
ที่ตำรวจพลาดคือตำรวจพื้นที่ไปแหละที่ว่าไม่เก็บหลักฐานวัตถุพยานเลยอ่ะ มันพลาดทีแรกอะครับ เลยมันทำให้คดีเนี้ยมันซับซ้อน เนี่ยมันมันมันเป็นแบบนี้
แล้วคนที่ร้อนตัวที่หมอปลาไปวันนั้นอ่ะ
ไอ้คนร้อนตัวผมไม่รู้ว่าใครร้อนบ้างนะพอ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 ผมกลับมาถึงเพชรมาร้อนกับหลายคนไงผมไม่รู้ว่าใครร้อนบ้าง นะ
อยากจะฝากบอกอะไรถึงเขาบ้างครับ
จะจะฝากบอกว่า เอ้ยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยนะ แค่ผมเข้าไป เล็กๆน้อยๆอะไรอะ อะไรอะไรต้องมาร้อนผมยังไม่ได้กล่าวหาใครเลยนะ ฮะ สงสัยอะไรหรือเปล่าผมไม่ได้แต่ผมไม่ได้สงสัยใครนะผมบอกว่าผมไม่ได้สงสัยอะไรใครผมแค่กระซิบนักข่าวเฉยๆ ผมอาจจะบอกเขาได้ว่าพี่พี่ติผมหิวน้ำนะ ทำไมคุณไม่คิดมุมนั้นน่ะ แล้วผมก็ไปกระซิบกับนักข่าวอีกช่องหนึ่ง ก็คือไอซ์เหมือนกัน ก็ไม่เป็นประเด็นน่ะ
ร้อนตัวเอง
ผมไม่รู้ว่าร้อนร้อนหรือเปล่านอนตอนนี้นอนหลับเปิดแอร์หรือเปิดพัดลมผมก็ไม่รู้นะ ก็ยังไม่ได้พูดอะไรแค่เข้าไปเฉยๆแค่เอาปากกระซิบ และที่ร่างทรงหมอดูมาแย่ทำไมคุณไม่ร้อนตัวมั้งอ่ะ
แล้วหลังจากนี้หมอปลาครับ จะเดินทางไปที่ บ้านน้องชมพู่อีกครั้งไหมหลังจากหลังจากที่เราไปมาครั้งแรกแล้วเนี่ย
ถ้ามีโอกาสอยากไป ที่ผมบอกนักข่าวเมื่อกี้ถ้าผมได้อะไรบางอย่าง เจออะไรบางอย่าง ผมไป
แต่ถ้าได้อะไรบางอย่างคือน่าจะไปแน่นอน
ไป หรือหรือสิ่งบางอย่างที่ผม ได้บอกกับ ผู้ใหญ่บางคนไว้ นะ เราอาจจะขึ้นไป แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีอะไรอย่าไปอย่าไปร้อนตัวกันเลยเพราะเขาก็ยังไม่ได้จับใครเลย ไปร้อนรนอะไรร้อนรนส่งเดี๋ยวก็โดน เพ่งเล็งอ่ะ
ก็สรุปคลิปนี้นะคะ หมอปลานะคะแกไม่ได้ไปเห็นสภาพศพที่น้องเสียชีวิตนะคะว่าน้องแกมีอาการยังไงเสียยังไงหรือหากแกไปก็คือตอนที่ก็คือตอนลุงโกนหัวโล้นแล้วนั่นแหละค่ะตอนที่เจ้าหน้าที่นะคะหรือคนสงสัยลุงพลแล้ว อ่าหมอปลาถึงไปเจอลุงพลแล้วก็ไปเดินสัมผัสรอบๆบ้านนี้แหละค่ะแต่หมอปลานะคะก็มาถูกทางนะคะนางว่ามาถูกทางเพราะอะไรแกสัมผัสได้ข้างล่างแกบอกแกไม่ได้ไปสัมผัสได้บนเขามิฉะนั้นการที่สัมผัสได้ข้างล่างเนี่ยก็แสดงว่าน้องเสียเสียชีวิตตั้งแต่ข้างล่างแล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งหมอปลาพูดนะคะในคลิป คลิปนี้แล้วก็มีอีกคลิปนะคะที่แกไปเนี่ยมันเข้าหลักการและมันได้ใจของประชาชนหลายๆคนเลยและได้ใจนางด้วยเลยทำให้และลุงพลนะคะก็ยังไม่เคยลืมบุญคุณหมอปลานะคะซึ่งมีคลิปอีกนะคะที่หมอปลาให้สัมภาษณ์เนาะก็รู้ๆกันอยู่ว่าหมอปลาบอก สงสารผู้ชายคนนี้เหมือนรู้ว่าผู้ชายคนนี้กำลังโดนใส่ร้ายอยู่เพราะจิตสัมผัสของหมอปลาความรู้สึกได้สัมผัสได้ว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนร้ายนี่แหละมันเลยทำให้ได้ใจลุงพลและได้ใจนางไปและที่แน่ๆนางก็ยังรักหมอปลาอยู่แต่คนอื่นๆรอบข้างมันก็แล้วแต่เขามันก็แล้วแต่นะคะแต่สำหรับหมอปลายังได้ใจนางสำหรับคลิปนี้ก็ฝากถึง เอฟ ซี นะคะว่าอย่าไปด่าหมอปลาเลยแล้วก็อย่าไปด่าใครขอให้นะคะอยู่กันอย่างแบบ เป็นเป็นธรรมค่ะนะคะจะคิดยังไงก็ไม่ต้องไปใส่ร้ายใครว่าใครส่วนผู้ร้ายนะคะก็นางเชื่อว่ามันไม่มีใครที่จะเจตนาฆ่าน้องนางยังคิดอยู่ว่าเป็นอุบัติเหตุและสาเหตุสำหรับนางคือเกิดจากไฟช็อตสำหรับคลิปนี้นางไปก่อนนะคะขอบคุณที่รับชมและติดตามให้กำลังแรงใจนางค่ะ สวัสดีค่ะ